ครับวันนี้ บรรยากาศเมืองสุรินทร์ ในเมืองนะครับวันนี้ในเมือง เนี่ยครับ คาดว่าทางอำเภอปราสาทนี่ตกแล้วนะครับ ในเมืองยังไม่ตกนะครับตอนนี้ ลมร้อนพัดมาแล้วครับคุณผู้ชม ลมร้อนมาแล้ว พัดมาวูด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  ในโรงพยาบาลรวมแพทย์ ฟ้าก็เริ่มร้องแล้วครับ ตกแล้วล่ะ สีขาวๆครับ โอ้ ในเมืองตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ คาดว่า ฮ้อน